<laughs> มาและจ้าสวัสดีครัวลุงเด่น Family แหม
เอฟ ซี ค่ะ
เอฟ ซี บอกไม่เจอหน้าผู้จัดการมาหลายวันแล้ววันนี้ก็เลยกลับมาถึงบ้านแล้วครับ
ค่ะ
ปะเห็ดโคนแพงก่อนไปกินเห็ดโคนนะกลับมานี่ เห็ดโคนโอ้โหเอ้ยเห็ดโคนแพง แต่ว่ากินเห็ดฟางไหม
นี่
ไปตลาดมาเป็นตะแซบบ่ สดแกงเห็ดร้อนๆนะวันนี้
แกงใส่ผักคาเนาะ
แกงใส่ชะอมกับผักอีเลิศจังหน่อย
<laughs> ว่าจะดมอันนี้อย่างนี้
เออ
อันนี้ผักคา
ผักขาผักขาถุงมัดซาวบาทโอ้งามๆเลยไปตลาดหนองบัวแดงมา
<laughs>
อืม
โอ
แกงใส่ผักขาแล้วก็ไปเก็บใส่ผักคลาผักแค่ให้หน่อย
้ อันนี้นะ
ดูดู เดี๋ยวพี่จะทอดใส่ไข่เจียวด้วยครับ
ทอด แมน
ไข่เจียวแล้วก็มีหมึกหมึกไข่
ทำน้ำพริก เออมันขายอยู่ในขีดอะไรนี่อยู่
เออนี่หมึก
ตัวใหญ่
หมึกไข่อยู่ในคิตาเล่ หมึกไข่ซื้อมาจากเพชรบุรีอ่ะเธอไปเก็บผักอันนี้หน่อย
ๆผักยังล่ะ
ผักขา
เอา
ผักละผักแค ใส่ผักละผักแคให้น้อยผักแคให้น้อย
โอ้ยผักแค่บ่ได้หดน้ำโอ้ยไก่ตีกัน
ก็หอม
บ่ได้หดน้ำเป็นใบก็ละ
อุ้ยพี่มารดน้ำทุกวัน
หึ
ฝนตกอยู่อากาศเชียงรายดีดีครับ ไม่ได้มากินข้าวบ้านสวนหลายวันแล้วตอนเริ่มรกแล้วดู ผู้จัดการอยู่บ้านก็ไม่ไปทำความสะอาดให้เลย
ปลาโถเขาทำจังได
นี่นี่ทำได้เหรอ
เอาก็ใบไม้มันก็ร่วงเนาะ ต้องมาล้างถ้วยเลย
เนี่ย ผักผักของเราก็อยู่ตรงนี้
ใบมันไม่ค่อยงามไปเลย
อืมกินได้สดสดผักปลอดสารออร์แกนิกล้านเปอร์เซ็นต์ครับสดแกงเห็ดฮ้อนๆน่าจะมีแรง
มันหนาแรง ใบใบ หอมเลยนี่
กินกับเขยลาวสักสองกระป๋อง เอามาอยู่สี่กระป๋อง
ในท้องน้ำเขาบ่
ได้ทอง พวกทองหลายเด้ เดี๋ยวจะตามไปเก็บบรรยากาศรอบต่อไปอยู่ครับโอ้ทองคำบ้านเขาเยอะอยู่ริมน้ำโขงครับ
หาง่ายเนาะพระเจ้าเนาะทรัพยากรพระเจ้าดี
อืม อ่า อ่ะใครเดี๋ยวผู้จัดการเจ้าของช่องเข้ามาแล้วครับเดี๋ยวจะให้ผู้จัดการแกงเห็ดให้กินพี่น้อง
แกงเห็ดอ่ะ
แกงเห็ดสดฮ้อนๆเออแกงเลื่อนแกงก็ได้เดี๋ยวจะไม่เหมือนรสชาติที่ผมอยากกิน
นึกว่าแต่ลุงเด่นแกงว่าแม่นแต่ แม่นเยอะก็สิว่า
พริกแห้งกระเทียมหอมแดงน้ำปลาร้า หวานหวาน
โอ้พี่ใบงามงามเลยพี่ใบมันงาม
บางคนอยากกินแกงเห็ดโคนไม่มีเห็ดโคนหายากก็
ท่านได้ออกเด้อ
กินแกงเห็ดฟางไปก่อนครับเห็ดฟางก็อร่อยนะ มันราคาถูกกว่ากันเยอะแต่ว่ารสชาติมันดีนะรสชาติมันแบบ เนี่ยดูดูดูอู้หวานไปแล้วเนี่ย
เห็ดโคนใหญ่อันคนไปหา
แกงมามันก็หอมเหมือนกันครับหวานเหมือนกันเนี่ยแกงใส่ชะอม หรือว่า
โอ้ยไก่ตีบ่
จะเอาไป ต้มน้ำพริกคาเนี่ยกิโลร้อยยี่สิบบาทถูกกว่าเห็ดโคนเพราะละเธอ
เนาะ ได้หลายสิ
นี่เดี๋ยวไปล้างเห็ดให้สะอาดเดี๋ยวพี่เธอไปล้างเห็ดเดี๋ยวพี่ พี่จะแกงให้กิน วันนี้กินไปกินในบ้านไหม
อืมกินในบ้านล่ะ
เพราะว่าได้ไปเก็บข้าวเก็บของหลายๆอย่างด้วยเพิ่งกลับมาครับ อี พี แรกของการกลับมาอยู่บ้าน ไปไหนต่อ
ยังไม่รู้เลย <laughs> ไปไหนดี
ไป
โอ้ยรักบักไฟพระเจ้าวันนี้บักไฟยายพันธุ์ไหม เป็นมาได้
บักฟงบักไฟ โลกนี้มันโหดร้าย
ที่เบิ่งก่อน แซ่บบ่
ไปไปแกงเห็ดกินกัน เดี๋ยวชวนยายทันใครว่างอะเมื่อคืน
อืม
กลับมาได้วันหนึ่งแล้วนะครับเมื่อคืนเสวัสกับ เจ๊มนก็มาเที่ยวหาเอาอาหารมาให้กินเมื่อวานแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปกัน
บ่ได้ถ่ายคลิป
เพลียๆก็เลยแบบนั่งกินกันดึกเลยอะ ห้าทุ่มมั้งเมื่อคืนนี่อุ้ยมาแล้ว
อืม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 
อืมไปไป อ่ะ ข้าวเย็นเราครับวันนี้กินแบบง่ายๆบ้านๆแกงเห็ดฟางลุงเด่นจะทอดหมึก
อ่า
ใส่กระเทียมจากประเทศลาวนะให้ผู้จัดการ
กระเทียมประเทศลาว
เอ้ยกระเทียม
กระเทียมโทน
กระเทียมลาวกระเทียมหอมเด้
อ๋อ
กิโลละเจ็ดสิบบาทเลยครับบ้านเรากระเทียมตอนนี้ก็น่าจะร้อยกว่าใช่มั้งเนาะ เอามากินเยอะๆทอดหาอะไรเมนูอะไรมากินกับกระเทียมเนี่ยทอดกระเทียมหรือทำแหนมไหม ทำแหนมวัวไหมอยากกินนะเนาะ ทำแหนมหมูไหม
อยากกินแหนมมันนั่นไหมแหนมเอ็นนั่นไหม
แหนมแหนมเอ็นทอดเหรอ
บ่แหนมที่เฮาเฮ็ดแหมเอาเอ็นมาเฮ็ดเป็นต้มแหมเป็นแหนมแหมแซ่บดี
หูมั้ง
เออหูกับตีนมันนั่นแหม
ก็มีเนี่ยวัวอยู่ในซื้อ ยังไม่ได้เผาเลยเอาใส่ตู้เย็นไว้เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเผากัน
แม่แม่ แซ่บเด้อนั่นน่ะ
แสบเนาะ
มุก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 ออก
อ่า อ่ะเดี๋ยวตำพริกแกงกันแป๊บหนึ่งครับ เดินทางมาหลายวัน ไปเที่ยว โอ้เนี่ยกระเทียมลาวของแท้เลย กลิ่นแบบกินกับข้าวขาหมูนี่อร่อยเดี๋ยวพี่จะเอาขาวัวไปทำขาหมูเอาขาวัวมาทำเหมือนข้าวขาหมูนี่วะ อร่อยนะ
เอาขาวทอง
เนี่ยกินกับกระเทียม เล็กๆเนี่ย มันแน่นมากเลย แล้วนี่กินกับข้าวขาหมูนี่ยังวุยังแซ่บเลยนะเนี่ย สงสัยจะได้ทำขาหมูบ้างเธอเลย
เม็ดเล็กน้อยเตะ
ทำสามชั้นอ่ะค่ะที่พี่เคยชอบกินเนี่ยแล้วพี่มีหมูป่าอย่างนั้นป่ะ เอาหมูป่ามาทำขาหมูไหม
หมูป่าเดียวอ๋อที่ซื้ออยู่ตลาดพูนนะ
เนี่ย เดี๋ยวคิดไปอยู่เดี๋ยวเอาพวกนี้มาละลายแล้วเอามา เอามาทำเป็นขาหมูดีกว่า สามชั้นเนี่ยสูตรแบบโตโต้เวียงจันทร์อ่ะ
อ๋อ
แซ่บเลย กินกับกระเทียมกินกับ หลายๆอย่าง
เอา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  เอาสิ่งใหญ่ๆโลดจังสิแซ่บว่าเฮ็ด
ชิ้นใหญ่ๆเลยไม่ต้องเลย เดี๋ยวแบ่งให้ยายทวดด้วยเรียกยายทันมากินข้าวด้วย บอกยายทันอุ่นข้าวเหนียวหน่อยไหม
ข้าวเหนียวยายท่านก็ว่ามันตังมี บ่มีผู้ใดกินเท่าใด
แกงร้อนๆสด เดี๋ยวทอดปลาหมึกด้วยหมูสามชั้นก็มีเดี๋ยวทอดหมูสามชั้นด้วย
เอาดอกใหญ่ๆ
ใส่กะปิ
หมูสามชั้นทอดกินกับอันนั้นคือสิแซ่บว่ายามมื้อเช้านะ น้ำพริกกับ
พริกแกงลุงเด่น ใส่หอมแดงเยอะๆแล้วก็ใส่กะปิแกงนะครับไม่ใช่กะปิหวานนะไม่ใช่กะปิที่เราทำน้ำพริกกะปินะครับมันจะได้ แกงบ้านๆเราเนี่ยมันจะได้รสชาติดี เปลี่ยนกันตำ
ฮะ
เปลี่ยนกันตำแซ่บๆทอดหมูสามชั้นได้ไหม
เปลี่ยน ทอดปะเดี๋ยวจะปาดให้
ไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันนะครับวันนี้
แมน
ร้อนมากเลยวันนี้ไม่ออกไปข้างไหนเลยครับ
บ่พากันออกไปใส่เลย
อยู่ในห้องครัวเปิดแอร์นั่งทำงานอยู่ในห้องครัวครับวันนี้
ฮ้อนอีหลีได้มื้อนี้มันมีไฟ
ร้อนวันนี้ร้อนมากเลย แกงอันนี้ไม่ได้ไม่ต้องใส่ปลาไม่ต้องใส่ อะไรไม่ต้องใส่ปลาไม่ต้องใส่อะไรสักอย่างแกงพวกนี้นะ ความหวานจากเห็ดเผาะนี่พี่แกงลุงเด่น อู้ยตำใหม่ๆนี่เลย
อืม อะไร
ใส่ไปเลย ไม่ต้องใส่น้ำเยอะ เหยาะปลาร้า เป็นยาปลาร้าจะทำไหนไม่รู้ อยู่บ้านสวนมั้ง
<laughs> อยู่บ้านหลังสวนพุ่น
ใส่นี่หน่อยนึง ใส่ซุปก้อนใส่รสที่เข้าไปก็ได้ละ ชะอม นี่ ใส่ใส่ชะอมหลายๆก็ได้วันไหนๆก็ตั้งใจจะกินละ
มื้อ มื้อนี้อาหารแบบ พื้นบ้านอีหลีเด้มื้อนี้เนาะ
ใส่ชะอมไปสองมัดเลย
ปาโท
จะกินเองมัดหนึ่ง ผักนี่ต้องใส่ทีหลังครับผักต้องแยกออกมาก่อน ลองเห็ดสุกค่อยใส่ผักนี่ปิดแก๊สปุ๊บ ใส่เลย นี่เห็ด ก็เยอะนะถูกด้วยเห็ดเห็ดนี่โลร้อยยี่สิบบาท เดี๋ยวเราจะทอดปลาหมึกแล้วก็มีหมูสามชั้นมั้ง ดูไปว่าจะทันจะมากินได้หรือเปล่าจะทันไปนามาหรือยังไม่รู้
เดี๋ยวไปเอิ้นเดี๋ยวจะไปเรียกยายทัน
เนี่ยฟางเดี๋ยวน้ำมันออกมาเองครับ หวานหวานเลย พี่แกงอย่าลืมใส่กะปิเลยนะครับจะได้ซดแบบ โล่ง ใส่ผักชะอม ไปสองมัดเลย นี่ กินแบบไม่รู้จะเป็นแกงชะอมหรือว่าเป็นแกงเห็ดแต่ว่า แล้วแต่เอาบ้านไหนชอบนะนี่สูตรโรงเรียนใส่ปุ๊บปิดแก๊สเลย ชะอมยังเขียวๆเนี่ยเธอ มันไม่ได้เขียวนะมุมกล้องอาจจะเขียวแต่ที่มันพอดี น้ำเดือดๆนี่ใส่
นะ เดี๋ยวมาความร้อนมันก็นี่พอดี
อืมแล้วก็ หมูสามชั้น สามชั้นทอดน้ำปลา
อู้
โล
อันนี้หมู
สามชั้นทอดน้ำปลา
อู้
เน้นกินข้าวอ่ะ เมื่อเช้าไปส่งน้องฝ้ายไป ไปในเมือง อยากกิน อะไรนะอยากกินหมูกรอบ
จะกินผัดกะเพราเออ
อยากกินคะน้าหมูกรอบ ไปวนหา ไปเจอร้านร้านหนึ่งไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนแล้วไม่บอกว่าจุดอยู่ตรงไหนด้วย
เออ
ผมสั่งหมูกรอบไม่มีมีแต่หมูสดก็เลยสั่งคะน้าหมูสดไข่ดาว
อ่า
เป็นคะน้าหมูสดไข่ดาวที่ไม่อร่อยที่สุดในชีวิตที่เคยกินเลย แล้วก็ ไม่คุ้มค่ากับการมาขับรถวนเลยเมื่อเช้านี้โอ้เสียใจ
บอกให้กินไอ้แกงใต้น่ะเอออาหารใต้ลุงเด่นก็บอกอืม
แกงใต้ก็เอออยากกินอยาก อารมณ์แบบไปลาวมา หกเจ็ดวันไงอยากกิน หมูกรอบอยากกินคะน้าอยากกินกะเพราอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่ออกมาพี่ยังดูอยู่นะเขาเครื่องปรุงแกมีอะไรมันไม่ได้ใส่ซอสไม่ใส่อะไรแบบ ขายได้ยังไง
อ๋อ ก็ก็
ไม่บอกพี่กัดแต่ว่าไม่อร่อยจริงอ่ะ
ถ้ากินอาหารใต้ร้านนั้นน่ะอร่อยจริง
เออ ที่แรกจะกินเกาเหลาเลือดหมูร้านนั้นก็กลัวแบบ
รสชาตินี่เป๊ะ
อยากกินเผ็ดๆแล้วก็อยากให้มันสว่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เอาไปเอามาเจอแจ็คพอตแตก แสบ
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ทอดเองพี่ทำหมูกรอบเองพี่เก็บผัดคะน้ากินเองพรุ่งนี้ก่อน
กินเพื่ออยู่ไม่เป็นไร
จานนี้เสร็จแล้วเด้อแกงเห็ดเฮาเด้อนี่นี่ มาเด้อนี่แกงเห็ดนี่ดู
อืมนี่แหละใครอยากกินแบบนี้แหละ
นี่แหละนี่แหละหวานหวานที่ช่วย
อาหารบ้านๆแบบนี้แหละกิน
บ้านอันนี้ก็ทอดหมูกินกับข้าวเหนียวฮ้อน
เอ้ยปลาหมึกไข่เราอยู่ไหนน่ะ
ๆมีไข่เดี๋ยวก็ทอดเลยรอรอทอดหมูเสร็จเอาน้ำมันจากหมูก่อน หมึกเดี๋ยวให้ดูหมึกนี้
ยังว่าหมึกอยู่ไหนล่ะว่าแมนไม่เอาไปหรอบ่เอาไปเบิ้ง
ดู นี่นี่นี่ทอดนี่
แล่
วันนี้ไม่ได้ปิด
แล่ แล่
ไม่ได้ วันนี้เปิดนอนเปิดเพิ่งปิดแอร์เนี่ยเปิดนอนเปิดแอร์ทั้งวันเลย
อืม
แล้วก็ไม่ได้อยู่ห้องรับแขกนะ นอนอยู่ห้องครัวนี่โต๊ะทำงานโรงเรียนเนี่ยนี่
เปลี่ยนมุมใหม่แล้ว
เครื่องนวดก็อยู่นี่
<laughs> มาอยู่ มาอยู่ของครัว
นวด นั่งทำงานเสร็จนวดแล้วก็โต๊ะทำงานก็อย่างนี้นะผมนั่งทำงานอย่างนี้เมื่อเช้านี่
เออ
เดี๋ยวเปิดแอร์อย่างนี้แล้วกันเนี่ยนั่ง นั่ง search หาอะไรแก๊ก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 เปลี่ยนที่ทำงานใหม่
อืม
นี่ ต่างจังหวัดบ้านเรานี่กินข้าวกับปลาหมึกทอดนี่ก็ อยู่ได้เลยนะ ยิ่งถ้ากินตอนเช้าๆนะ บอกก็เลย
อืมเข่าฮ้อนๆนะ
ข้าวทอดนะ
คนละตัวเขาอิ่มแล้วนะลุงเด่น
อันนี้ถ้าไปซื้อตาม เพจหรือว่าที่เขาขายในเพจอะถ้าเป็นหมึกไข่เนี่ย แปดร้อยกว่าเก้าร้อยนะ กิโลเก้าร้อยขายกันอันนี้ไปซื้อที่ ถ้าใครดูคลิปตอนเราไปล่องใต้
อ่า
หอมมากเลยตลาดบ้านเพ กิโลห้าร้อยห้าสิบครับหมึกไข่ครับ ไข่เต็มท้องอ้วนเลย กินกับข้าวเหนียวนี่
แล้วเจ้านี้ไม่ค่อยเค็มด้วย
ไม่ไม่เค็มเลยแหละ
อืม ขันห้องฟังบางเพจเนาะอุ้ยฟังมากินให้แล้วนะ
ครับ เวลาคนทอดเนี่ยชอบกินกรอบ ชอบกินหนืดหนืดแต่ผมเนี่ย
เนียน ลุงเด่นข้าวเดียวก็เอาคืนแล้ว
คือเลย บางทีผมใส่ไมโครเวฟเลยผมใส่ตู้อบ ตู้ทอดไร้น้ำมัน หมุนไว้หนึ่งนาทีปลื้อความร้อนกำลังจะเริ่มเนี่ยพอให้มันนุ่ม ผมก็นี่ได้ละ ดู อร่อยจริงนะถ้าไปต้องซื้อครับแล้วถูกด้วยตรงนี้ เป็น หมึกหมึกไข่หมึกกล้วย
เจ้านี้เขาน่าจะทำเองเนาะลุงเด่นเนาะ
ทำเองทำเองตอนนั้นคือตอนถ้าใครดูคลิปนี่คือสามชั้นทอดน้ำปลา อันนี้คือ
หอมมากเลย
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะตอนเช้าๆนะตอนเย็นๆก็ไม่ไม่ผิดเดี๋ยวตักแกงด้วย
อืม
หมูสามชั้นกับหมึกทอดพร้อมเสิร์ฟนะครับสวัสดีครับยายทานมากินข้าวเด้อ
จ้าสวัสดีจ้ะ
เอามาฝากแม่ยายดีกว่า
แกงนองเอ้ยโมเมนต์แกงนอง
แกงเห็ดฟาง
แกงเห็ดฟาง
หายายจะ
นี่หมึกไข่ ถ้าหมึกไข่จริงต้องตัวอย่างไซส์อย่างนี้มันจะหนาๆอย่างเงี้ยแล้วกินกับข้าวเหนียวนี่บอกเลยว่าแซ่บเวอร์วังอลังการ
อืม
ปั่นข้าวเหนียวฮ้อนๆ
อืม
สามชั้นทอดน้ำปลาเรา ข้าวสวยก็หุงร้อนๆแล้วแต่ใครจะชอบ
อืมผู้ใดให้กินข้าวสวยก็กิน
กินมั้ย
อืม
บ่จะกินแกงอันนี้ซื่อๆ
อืม
เด็ด แบบนี้แหละ
วันนี้แกงแบบไม่ได้ใส่ย่านางนะ
อืมแบบบ้าน
โอ้ย มื้อนี้ยายท่านไปเบิ่งคลิปลุงเด่นแกงเห็ดอ่ะ <laughs> หิวข้าวอันนี้
ๆนี่เด็ได้กินพอดีเลย
โอ้
กับเมื่อนั้นกับแกงก่อน
เออแกงมื้อที่ไปอันอันลาวแหมนอนเบิ่งคิดอยากว่าซั่น
โอ้ดู แซ่บแท้ อ้วนมากเลยอ่ะ
คิดอยากบัดนี้
เพิ่งย้อนหลังบ่
เออเบิ่ง เบิ่งมื้อนี้แล้ว
อืม
อืม
หิวข้าวบัดนี้ ไม่กินข้าว
แซ่บ
แม่ปิวอยู่บอกอยู่หลวงพระบางบอกเฮ็ดหลายเด้อแม่ปิวทักมา
สำพ่อ
บ่
อ่า
คิดฮอดแม่อยู่เด้พระอันส่งข้อความมาบ้าน ไปเที่ยวภูเก็ตไงเห็นเราไปเที่ยวทะเล
อืม
พาแม่ไปในเด้อลูก <laughs> เดี๋ยวจะพาไป
อืมถ้าไปก็ไปได้นะนั่งเครื่องไปแล้วก็
ค่ะ ใช่เดี๋ยวเราไปเรียนบางแดงเออไปก่อน
ไปเกาะแหละอืม ไปเกาะ
ไปก็ไปนั่งเครื่องไปไปนั่งรถเอาสิ
อืม นั่งเครื่องไป
ให้แม่ให้แม่ ว่างก่อน ลูกว่างตลอดแหละให้แม่ว่างก่อน
ไม่เค็มเลย ไข่เน้นๆ
แซ่บ
อืม
นั่นได้กินเห็ดบัดมื้อนี้กินเห็ดเปี้ยง
ไข่แบบ
อืมแซ่บ
ไข่แบบเน้น
แกงบ้านๆแซ่บแซ่บไม่แห้ง
ๆข้าวเหนียวทอด
อืม
ๆไปลาวกลับมาหน้าดำเลยอ่ะ
อืมลุงเรียนไปคนเดียว
ทอด
รอบนี้
อืม
แต่ว่าอยากไปร่อนท่อน้องพระเจ้าเยเด้เขามีโอกาสลองอยากลองไปเฮ็ดเบิ่ง
อืม
แต่ว่าเมืองการบ้านเราก็มีนี่เนาะที่ไหนก็ พูดอะไรล่ะ
เออ
แม่จิวเอิญมากินแกงเห็ดนะ
เอากินข้าวเลย
นะ คือเขา
แซ่บแซ่บ
เราก็แกงเห็ด
เดี๋ยวมากินแกงเห็ด
ไป อ๋อตาห้ามอ่ะ
มากินแกงเห็ด
ไข่เต็มเลย ไม่ต้องฝากผมซื้อนะมันไม่มีขายที่ตลาดบ้านแหลม
แกงเห็ดแล้วล่ะ
เพชรบุรี
อ่า
มาเรื่องถึงเขาไอ้เจ๊จิ๋ว มามา
ผักคา
แกงเห็ด
เอาถ้วยวะเดี๋ยวเอาถ้วยให้
เอาถ้วยแบ่งมาด้วย
หอมตั้งแต่อยู่ข้างนอกคุณ
อืม
อืม อ้วนดีมาก
ตรงแมงวัน
อืมดูไข่มันละ
เอาอย่างไร
หวาน
แมงวันเต็ม <laughs> แมงวันมาหน้ามานั่น
ผักขาบ่
อืมเดี๋ยวเราเอาตัวให้เราก่อน
มามาเด้อ ไข่หนังหน้าหน้ากล้องกับตัวใหญ่หน่อยเป็นเรื่องธรรมดา
อืมทำอย่าง
เป็นหยัง
กินเลยผมไม่เหลือกินตัวใหญ่
อ๋อก็ธรรมดาแล้วเนาะคันเฮ็ดอาหารมันก็ต้อง
เอฟซีก็จะได้ว่าเอ้าตัวจริงทำไมผอมจังแต่ว่าว่า
ว่าถ้าอยู่ที่นั่งนี่เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี บึงมาก่อน ถ้าอยู่ที่ ยืนกินอย่างนี้เนาะ
พี่สายได้สวยงามค่ะ
มันก็ต้อง
มันใหญ่แล้วผมอยู่ไกลระยะตัวมัน
เฮ็ดอาหารก็ยังสิอ้วนเนาะ ธรรมดาแล้วเนาะบ่ธรรมดาเลย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเอาจานน้ำพริกมากินกับหมูก่อนอร่อยมากเลย
จะเลื่อนอาหารก็อ้วน
น้ำหนักขึ้นจริงเนี่ยปกติน้ำหนักผมไม่เคยเกินหกสิบเก้า
แกงอันนี้มันต้องกินกับใบอันเสียเนาะ
หกสิบเก้าหกเนี้ยวันนี้เจ็ดสิบ กลับมาจากลาวมาช่างดูตกใจเลยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสามห้า ขึ้นมาโลกว่า
เห็ดเฟี้ยงใหม่ๆก็แซ่บ
อืมหวาน
บ่แพ้เห็ดโคน นอนลงลุงเด่นกินแล้วคืออยาก
เนาะ
อยากจนว่าหิวเข่าหิวเข่าจนว่าได้ออกมาเนาะคืออยาก
โอ้ยนี่น้ำพริกแห้งเหรอ
เป็นแต่แซ่บเลย
น้ำพริกอันนี้แซ่บได้ย่ายคลุกใส่เขา
ผักขามันกินที่เลยเนี่ย
เอาปะ
นี่
พริกไตปลา
เจ๊จิ๋วเอาได้ไหมเนี่ย
บาย
น่ะเจ๊จิ๋ว
ย่ายแล้วบ่มา
ฮะ
เนี่ยกล่องน่ะเจ๊ไปเอาเลย
อืม กุ้งเสียบก็แซ่บ
อืม กุ้งเสียบไม่หวาน ต้องกินกับข้าวสวยวันนี้เขากินกับข้าวเหนียวเอาไปแกเอาแกเอาเด้อ
ก็เป็นวุ้นด้วย
เอาเป็นตาแซ่บแท้ ไม่สิกินข้าวอิ่มก็กิน
เอาเลยนะผมเปิดเอาเองนะ
อืมอืม
อ่า
ได้กินปลาหมึกแซ่บปลาหมึกไข่
อืม
กินกับข้าว
ถึงกับหมูสามชั้นแซ่บๆอยู่
เจ้านี่แซ่บอยู่นะเนาะ ปลาหมึกเจ้านี่ บ่เค็ม
อืมกินกับแกง แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บอืม
นะอืมค่ะ
น้ำพริกไหนน้ำพริกมาจาก
อืม
น้ำพริกปลาเค็ม
น้ำพริกปลาเฮนอร่อย
ปลาเค็ม
เฮ้ย
อ่ะกินกับหมูสามชั้นอร่อยมากเลยเธอแกงไตปลา
อืม เม็ดมะม่วงหิมพานต์
น้ำพริกอย่างนี้
จิ้มน้ำพริกปลา ปลาเค็ม
เกลียดจริงอ่ะ ไม่รู้ว่าป๋ามีสั่งออนไลน์ไหมเนาะ
อืม
ไปซื้อเอาหน้าวัดฉลอง
โอ้ยแบบว่าอะไรไปพูดเกลียดหมูน้องนึงไปเที่ยวมาได้จังไดเนี่ย แต่อร่อย กับยอมกินมาเลยอันนี้ มันต้องกินกับข้าวสวยจุ
โอ้ ก็ได้
ใช่ได้ไหม อืม อืมก็ ผู้ใดสนใจ
ชะอมต้องอย่างนี้เลยชะอม
ทัก ทักลุงเด่นมาเถอะ
เงินไม่มีต่อไป เขาไม่ อยากกินน้ำไปซื้อเอง นี่มันมันมันมีเว็บไซต์ไปดูดิมีเฟซบุ๊กไหม
อื ม
มีช่องทางการติดต่อในตลาดเขาไหม
ไม่รู้จะ อืม
บ่มีบ่มี
เหมือนแต่ว่าณริมทางมันคือเคยเข้าไปเนาะก็อยากได้เขามีเพจอยู่แหละ
ทักไปที่เพจหน้าริมทาง
ค่ะ
ร้านอาหารริมทางภูเก็ตฉลอง
เฉาก๊วยก่อน
อืม
เฉาก๊วยหน้าริมทางจะขึ้นเลยขึ้นเลย
เฉาก๊วยหน้าริมทางเออใช่
เฉาก๊วยหน้าริมทางจะขึ้นเลย
แกงเห็ด
ซื้อมาฝากแม่ลีน้ำกระปุกหนึ่งแม่ลีเรามาอยากแต่ น้ำพริกไตปลา น้ำพริกไตปลา ปลาย่างที่ยังวะวางเลยนะ น้ำพริกแกงไตปลาปลาย่าง กินกับหมูสามชั้นแซ่บ
หาหมูสามชั้น
นี่เดี๋ยวสามชั้นคน
สามชั้นบาง
โอ้มี
ๆสิกินอยู่กันยังย่าน กินบางๆให้กินหลายๆอัน
หมักน้ำปลาไปทอดก็จบละ
แล้วลองชิมมึง เดี๋ยวดีได้มักเนี่ย อืม ไม่ใช่นะพริก
พี่ก็ยังไม่ได้แกงไตปลากินเลยนะ
เออพริกแกงไตปลา
ซื้อไตปลามาจากใต้
เผ็ดเนาะ
แกงปลาแล้วก็มีขนมเส้นเนาะ
แม่น
มันเริ่มจะเผ็ดแล้ว
โอ้
ใส่แต่น้ำ
เหงื่อปาก
ถ้าจะทำเป็นน้ำใส่แต่ผักกับน้ำจบ
หอมบ่
อืมมันใส่มันเผ็ดน้ำม่วงมัน
อืม
อืม
เกรดพรีเมียมเลย
ชะอม กินทั้งก้านไปเลยวิตามินเอสูง
มีผู้ใดกินน้ำเธอเลย เอาอิ่มหรอบ่เธอ ได้บ่ปันปัดทู
ตอนนี้
ได้
ตักไปให้ยายทวด
ตักไปให้ยายทวดน้ำนะเจียวจักถ้วย อืม
มื้อนี้ก็เลยน้ำแกงเห็ดขาใช่ไหม
อืมแซ่บ
อ๋อก็อิ่มกันแล้วเนาะอิ่มแล้วแหละ
ใช่ปะ เนื้อปลามันใช่เนื้อปลาไหม
เขาใส่เม็ดเม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบอย่างใหญ่เลยอะ
ลุงเด่นเอาช้อนหน่อยสิ
มันมะม่วงนะ
นี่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 เออ
มันได้ มันได้กลิ่นชะอม
เอาเข้าไปหน่อยค่ะ
ก็ไปหายายทวด
เข้าไปหน่อยค่ะ
ทอดเราได้
นะ
เอาบ่ปลาหมึกบ่เอาหมูทอดมันบ่
โลกปลาหมึกให้เรานั่นนี่ปลาหมึกนี่น้องมากกินนี่
น่าจะแก้วหยังบ่
ปลาหมึกแล้ว
อืมไปสองตัวพ่ออ่ะ
หมูก็นุ่มๆแล้ว
ว่าผักอ่ะ
หมูบ่ปานใด
กินไม่บอกก็อยู่
กินแล้ว
ตักเอาให้ก่อนเอาให้ก่อน อืมแม่
อืมเผ็ดเลยสิ เผ็ดเยอะ
เปิดประตูแป๊บเดียวความร้อนเข้ามาแบบไวมากเลยอากาศตอนนี้ น่าจะเป็นพายุใหญ่มากอะ
เอาพายุใหญ่ว่าเป็นหยังแต่ว่าจะเอาลมมาเอาฝนใหญ่มา ขอแต่ฝนใหญ่พอ แต่ว่าก็บ่มีข้าว พ่อสิเป็นฝนลาย
แซ่บไหมเนาะ
อืม แล้วว่าเผ็ด
เผ็ดเผ็ดน้ำข้น
เผ็ดลึกๆอืม
แกงใต้เนาะ
เผ็ดลึกๆเผ็ดอืมตอนกินบ่บ่บ่เผ็ดปานใด
นุ่มๆมันว่าตอนกินออกนุ่ม
อืม
กินกับข้าวเหนียวก็ยังได้นะ แกงไตปลา
ๆก็ว่าเขาก็หมูสามชั้นสวยเลย
ไตปลา
เฮ็ดแบบว่าบ่ค่อยหวานเกินเฮ็ดพอดีพอดี ผู้ละคน
ไปบ้านน่ะ เฮ็ดเมียงปลาทูแล้วก็เอาน้ำพริกอันนี้ห่อมา ตักเลยเนาะแซ่บเลย ยอมกินนะ
ทางเหนือก็กินน้ำพริกตาแดง อีสานก็กินแจ่วบองทางใต้เขาก็กินน้ำพริกไตปลาไง
ใจปลา
อร่อยของเขาก็อีกแบบนึง
ผู้ใหญ่บ่เสียลองทำจุ่มมึงด้วยแซ่บเด้อจัน
ข้าวหมดจานละเพื่อ
อันนี้พรีเมียมแบบส่งออก
ใช่
หาบ้างไม่หัว ปลาหมึกก็แซ่บอยู่เสียดายบ่มี
วันนี้ดิ กินปลาหมึกให้มันนะ
ก้อน
โล
บ่ใส่สตอน้องหันนี่เนาะ
อืม
อัลโลหึ
หมอ
แกงอะไร
แกงเนี่ยแกงเห็ดเนาะ
โอ้
ใส่สตอด้วย
เฮ็ดบ่คือกัน
แม่นบ่ล่ะ
เอาแต่ผักขาก็ยังเขา
บ่คือกัน อืม
มันมีกับ
คนละอย่างนะ
เด็
สตอมากินกับไตปลาแกงน้ำพริกไตปลาเนี่ยได้อยู่สตอมากินกับแกงผักชะอมเนี่ย
แกงไตปลาใส่อันเอ่อราดขนมเส้นแล้วกินกับอ่า
อืม
นั่นสิแซ่บ
ห่อเมี่ยงปลาทูแซ่บ
กินกับขนมเส้น
น้ำพริกปลาหวานก็แซ่บย่ายๆได้กินไป
อืม
น้ำพริกปลาหวาน
อืมบ่แล้วกำลังกินให้กิน
อืม แต่ว่ามันเหมือนแล้ว
อร่อย แกง ไม่ต้องกินแกงเห็ดคนก็ยังช่วยได้เยอะอยู่นะแกงเห็ดเนี่ย
แกงเห็ดจ้างนี่ก็แซ่บ แกงมันมัน
แกงแบบนี้แบบแซ่บไม่ต้องใส่อหย่างเลย ไม่ต้องใส่ปลาไม่ต้องอหย่าง
อืม
เขาจะใส่ย่านางไหม
ไป
ถ้าจะทำแกงใส่ย่านางบ่
แกงเห็ดฟาง
ใส่เหรอ ใส่บ่เอาใส่
บ่บ่ใส่อันแกงเห็ดฟาง
ใส่เขือต้มมันบ่
อืมแกง
แม่นเนาะ ใส่มะเขือต้ม
มันแล้วใส่ได้หมดอ่ะ แล้วแต่คนชอบชอบแล้วก็ใส่นะนั่น
อืม
มาใส่หน่อไม้ใส่อันเห็ดนี่ก็จังจังใส่ยานาง แต่ว่าก็ใส่ยานางมันก็ก็แซ่บไปอีกแบบนึงน้ำมันน้ำมันข้น
แต่จริงๆเขาจะลอยชะอมนิดหน่อยพอแต่ว่าวันนี้ชะอมเป็นชะอมแบบดีอ่ะชะอมเล็กอ่ะชะอมกำลังเด็ดใหม่คุณลุงเอามาขาย มัดละห้าบาท
กินก๋วยเตี๋ยวเลย
นอนหันหลังใส่กันบัด
สามวันก่อนกินชะอม อืมครับแค่ กินข้าวกันครับอร่อยมาก
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินนำกันยายท่านข้าวหมดจานละ
เดี๋ยวบัดนี้ช่วงนี้สิเป็นเมนูเห็ดจักหน่อยเห็ดผึ่งเดี๋ยวบัดนี้
กินตามฤดูเนาะ
อืมบ้านน้องบายก็สิมีเห็ดผึ่ง
แต่มายังยังเฮ็ดอันนั้นเนาะเฮ็ดหาเฮ็ดเผิงเนาะลุงเด่น
เห็ดผึ่ง
ในห้างก็มีจากหนองบัวแดงวันนี้
แต่แพงมากเข้าไปเก็บเอาดีกว่า ไปดูหมายรับเหรอ
ก็ไม่แพงมากสามร้อย
อือฮึ
มันออกเมื่อก่อนมันสามร้อยห้าสิบตอนนี้มันเหลือสามร้อย
แพง แพงกว่าเนื้ออีกนะเนื้ออีกสองร้อยแปดสิบนะ
แพงกว่าเนื้อวัวแซ่บครับ
เก็บข้าวเก็บของเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง นอนจะนอนจะขึ้นไปนอนแล้วนะ ตอนนี้กี่โมงเนี่ย สองทุ่มห้าสิบเจ็ดนาทีครับ นอนไม่เกินสามทุ่ม เดินทางมาหลายวันแล้วก็ ไม่รู้เนี่ยบรรยากาศยังไง ขอตัวไปนอนก่อนละกัน ติดตามภารกิจการเดินทางของลุงเด่น แล้วก็มีหาเมนูเด็ดๆนะครับทั้งช่องครัวลุงเด่น แล้วก็ครัวลุงเด่น Family ได้ อี พี ต่อไปนะครับพรุ่งนี้เช้า วันนี้นอนนอนไวๆหน่อยเตรียมเนื้อเตรียมตัว ร่างกายจะได้กลับมาเหมือนเดิม ร่างกายก็หนักมาหลายวันนะครับ เดี๋ยว นอนอิ่มๆสักวันหนึ่งก่อนนะ ให้ผู้จัดการทำความสะอาดบ้านต่อเลยขอตัวไปนอนละ เจอกันใหม่ อี พี หน้าเราสองคนขอตัวไปนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีนะครับ ไปนอนแล้วนะ
นั่นแหละค่ะ
ไม่ไหวครับง่วงนอน
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ